คุณตั้นครับเอาข้าวต้มมาให้แล้วครับฉันไม่อยากกินหรอก ทำไมคุณตั้น เป็นแบบนี้ครับ ฉันอยากกินอร่อยอร่อยที่สุดท้าย คุณตั้นอยากกินอะไร กวางตุ้งน้ำมันหอย กวางตุ้งบักเชย คุณป้าครับมีกวางตุ้งไหมครับ อ๋อไม่มีกวางตุ้งหรอก หน้าบ้าน อ่ะ แต่ไม่มีกวางตุ้ง มีชื่อหน่อยสิ กวางตุ้งกวางตุ้ง กวางตุ้งน้ำมันหอยกวางตุ้ง กวางตุ้งกวางตุ้ง กวางตุ้งน้ำมันหอยกวางตุ้งกวางตุ้ง คุณลุงครับมีกวางตุ้งไหมครับ นี่ไง ทำไมมันเล็กจัง ครับ เป็นคนแบบเนี้ย ปะโค ใส่บัว หรือว่าตำลึง กินอร่อยงามเลยแต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้งก็ อยากกินกวางตุ้ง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 เข้าใจหนูไหมคะ กล้องอยู่นี่ครับ ทำยังไงดีอ่ะ ขนั้น โอเคก็ได้ คุณลุงในใจเหรอในใจดี คิดก่อนว่า แต่คุณลุงอยากได้จมูก ตื้อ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  ตื้อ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  เสร็จแล้ว เอาไป กวางตุ้ง ตื้อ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  ตื้อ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  มีอันตรายเคมี เอาเดี๋ยว ค่อยเจอก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย